بسم الله الرحمن الرحيم.
เวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์แล้วนะครับว่าอาราดัลลอฮุอัยยะบะอะซะฮุมอะลันนาสพระองค์ประสงค์ที่จะให้ยะยูจกับมายูจออกมาจากกำแพงมาเจอกับบรรดามนุษยชาติทั้งหลายกอลัลลซีอะลัยฮิมในวันนั้นคือตอนตอนเย็นวันนั้น ผู้คุมทหารผู้คุมยะยูจกับมายูจก็จะพูดกับพวกเขาบอกว่าอิรญิอูฟะซะตัคริกูนะฮูกอดันอินชาอัลลอฮ์วันนี้เรากลับบ้านกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาขุดกันต่ออินชาอัลลอฮ์และเราจะได้ออกไปจากกำแพงนี้เขาพูดคำว่าอินชาอัลลอฮ์ในวันนั้นก่อนที่พวกเขาจะได้ออกมาพระรอซูลบอกว่าฟะยรญิอูนะฟะยจิดูนะฮูกะไฮอะติฮีนะตะรกูฮูพวกเขากลับไปบ้านแต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นพอเขากลับมาปรากฏว่ารูนั้นอยู่สภาพเช่นเดิมเท่าเดิมที่เขาเคยขุดไว้เมื่อวานและพอเขาก็ขุดต่อขุดต่อจนกระทั่งว่าสามารถที่จะออกมาจากกำแพงนั้นได้และท่านรอซูลก็บอกว่าฟะยัคริกูนะฮูฟะยัครุจูนะอะลันนาสพวกเขาก็ออกมาจากกำแพงนั้นจนกระทั่งว่าออกมาเจอกับมนุษยชาติทั้งหลายหะดีษอีกบทหนึ่งท่านรอซูลอธิบายบอกให้เรารู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ยะยูจกับมายูจออกมาจากกำแพงนั้นได้พี่น้องจำหะดีษบทหนึ่งได้ไหมครับในสัปดาห์ที่แล้วนะที่เราอ่านกัน ในตอนที่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามฆ่าสังหารดัจญาลได้แล้วเนี่ย ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเดินทางไปหากลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่งใช่ไหม กลุ่มชนกลุ่มชนนั้นเคยพบเจอกับดัจญาลและพอเขาพบเจอกับความน่าสะพรึงกลัวความหวาดกลัวใช่ไหมครับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามไปหาพวกเขาแล้วก็เอามือลูบที่ใบหน้าของพวกเขาปลอบโยนพวกเขาแล้วก็บอกให้พวกเขารู้ถึงสถานที่สถานะของพวกเขา บ้านของพวกเขาในสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อจากหะดีษบทนั้นบอกว่าฟะบัยนะมาฮุวะกะซาลิกในขณะที่อีซาอยู่ในสภาพเช่นนั้นกำลังอยู่ในสภาพเช่นนั้นอิดเอาฮัลลอฮุอิลาอีซาอัลลอฮฺตะอาลาทรงวะฮีบัญชามาให้แก่อีซาในเวลานั้นบอกว่าอินนีกอดอัครจตุอิบาดัลลีอีซาเอ๋ยฉันข้าจะปล่อยปวงบ่าวของข้ากลุ่มหนึ่งให้ออกมาลายาดาเนี่ยลายาดานิลิอะฮัดินบิกิตาลีฮิมจะไม่มีใครสามารถที่จะต่อกรที่จะสู้กับพวกเขาได้ใครพี่น้องยะยูจกับมายูจฟะฮัรริซอิบาดีอิลาตูรดังนั้นเจ้าจงนำบรรดาผู้ศรัทธาปวงบ่าวของข้าขึ้นไปอยู่บนภูเขาอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนำบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยในวันนั้นเนี่ยขึ้นไปอยู่บนภูเขาหนีไปก่อนวะยะบะอะตุลลอฮุยะยูจวะมะยูจวะฮุมมินกุลลิฮะดะบินยันซิลูนและเมื่อนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะปล่อยให้ยะยูจกับมายูจออกมาจากกำแพงที่เคยถูกปิดกั้นเอาไว้และพวกเขาจะออกมาจากทุกทิศทุกทางฟะยะมุรุอาวาอิลุฮุมอะลาบุฮัยเราะตินฏอบะรียะฟะยัชรบูนมาฟีฮา ท่านรอซูลบอกพอพวกเขาออกมาแล้วคือยะยูจกับมายูจไอ้กลุ่มแรกที่นำหน้าออกมาก่อนเนี่ยจะผ่านคือคนกลุ่มแรกเนี่ยจะผ่านสถานที่ใดก็ตามกลุ่มแรกจะผ่านไปก่อนใช่ไหมครับท่านรอซูลบอกพวกเขาจะเดินทางผ่านไปยังทะเลสาบตอบารียะพี่น้องจำได้ไหมตอนที่เราเรียนเรื่องดัจญาล ตอนที่ท่านตามีมัดดารีรอฎิยัลลอฮุอันฮูเนี่ย